ในขณะที่น้องผู้หญิงคนนี้กำลังสวาปามองุ่นอยู่ดีๆ อยู่ๆก็มีตัวประหลาดที่ไม่มีตา แต่ดันมีลูกตาอยู่บนฝ่ามือ ออกมาไล่กินเด็กคนนี้แบบเอาเป็นเอาตุย แทนที่น้องจะได้กินองุ่นน้องดันโดนไล่กินซะเอง คือมันเป็นเรื่องราวของโอฟิเลียค่ะทุกคน เด็กคนหนึ่งที่แม่ไปแต่งงานใหม่กับนายพลจอมเผด็จการ ซึ่งอีนายพลคนนี้มันเกลียดลูกติดของคุณแม่มาก ก็คือน้องนั่นแหละ แล้วเรื่องพีคคือคืนหนึ่งในขณะที่น้องนอนหลับอยู่ อยู่ๆก็มีฝูงตั๊กแตนเนี่ยบินเข้ามาในห้องน้อง แล้วก็กลายร่างเป็น fairy พาน้องไปสถานที่ที่คล้ายกับเขาวงกตซึ่งในนี้ค่ะทุกคนมันมีปีศาจครึ่งคนครึ่งแพะที่รอน้องอยู่ แล้วแพะตัวนี้เนี่ยก็ได้บอกกับน้องว่าจริง ๆ แล้วชาติที่แล้วน้องเป็นองค์หญิงแห่งเมืองใต้พิภพซึ่งน้องต้องทำภารกิจพิสูจน์ตัวเอง 3 ภารกิจจากหนังสือวิเศษให้สำเร็จ ประตูโลกใต้ดินถึงจะเปิดขึ้นอีกครั้งแล้วพาน้องไปเจอกับพ่อแม่ที่แท้จริง ตอนนั้นด้วยความที่ชีวิตน้องมันบัดซบเกินไงก็เลยทำตามภารกิจพิสูจน์ตัวตน ภารกิจแรกก็ง่ายๆ เป็น feel แบบว่าให้น้องไปเอากุญแจมาจากท้องคางคก แล้วด่านที่2อ่ะความยากของภารกิจคือมันมีอาหารเต็มไปหมดเลยแบบหิวอะแต่ห้ามกินอะไรเด็ดขาดตอนนั้นน้องคือทนไม่ไหวหยิบองุ่นขึ้นมากินซะงั้นแต่ทุกคนอยากรู้ว่าเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อ อัศจรรย์แดนฝันมหัศจรรย์เขาวงกตเรื่องนี้นะทุกคนถึงหน้าหนังมันจะดูเหมือนว่าเป็นหนังเด็ก แต่บอกเลยค่ะว่าเนื้อเรื่องโคตรจะ dark เรื่องนี้นานและหาดูยากนิดนึงเอาเป็นว่าใครมีพิกัดว่าสามารถหาดูที่ไหนได้อีกเนี่ยก็คอมเมนต์บอกกันได้นะ